คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการจูน snare ในแบบของผมนะครับ ตามที่มีคนขอมาใน YouTube โดยหลักการวิธีการจูนของผมอันดับแรกที่เราต้องคำนึงถึงคือการมีเสียง snare ที่เราอยากได้ในหัวก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในส่วนของ snare ของเราว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า เรายังไม่มีเสียงในหัวของเราก็จะเป็นการยากในการจูน snare นะครับ เพราะว่าเราไม่มี reference หรือว่าตัวอย่างนั่นเอง ในการทำแบบนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งไปเรื่อยจูนไปเรื่อยนะครับ โดยที่ไม่รู้ว่าเสียงไหนเป็นเสียงที่เราอยากได้นั่นเอง ต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของ snare ที่เรามีอยู่นะครับ หรือว่าตัว snare นั่นเองว่า อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน พร้อมสำหรับการ จูนหรือไม่นะครับ โดยเช็คจากฮาร์ดแวร์อุปกรณ์นะครับ หนังตัวปลดแส้หนังบนหนังล่างนะครับ hoop body ไม้ตัว shell ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะจูนหรือไม่นะครับ เพราะถ้าเกิดว่า snare ของเราไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะทำการจูน เสียงที่เราจูนออกมาก็จะ ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพของ snare นั่นเองนะครับ ต่อมาจากที่เรามีเสียงในหัวแล้ว แล้วก็มี snare ที่พร้อมต่อการจูนแล้วนะครับ สิ่งที่ผมให้ความสำคัญในการจูน snare ก็คือการทำหลักทุกหลักให้เท่ากันนะครับเรื่องของความเป็นจริงแล้วการที่จะไขน็อตทุกหลักให้เท่ากันเป็นไปได้ยากมากครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เครื่องมือในการช่วย เพราะว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับหลักเกี่ยวกับกอง snare คำว่าหลัก snare เท่ากันในที่นี้ ผมหมายถึงการที่เรา ทำให้มันค่อนข้างเท่ากันมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ โดยพยายามค่อยๆขันทีละน้อยนะครับ ซึ่งวิธีการหนึ่งที่ง่ายต่อการทำให้หลักทุกหลักเท่ากันก็คือการใช้ กุญแจกองสองอันนะครับ ขันฝั่งตรงข้ามพร้อมๆกันนะครับ จะทำให้สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาง่ายต่อการทำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีอันเดียวสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้ความชำนาญและก็ประสบการณ์ในการทำนะครับ ขันทีละเล็กแล้วก็เช็คโทนไปเรื่อยๆว่า หนังที่เราจูนนั้นมีความตึงพอดีกับเสียงที่เราต้องการหรือไม่นะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้จะไม่มีสูตรตายตัวเสมอไปนะครับ แต่ละเสียงแต่ละโทนมันขึ้นอยู่กับความชอบของเราเองในแต่ละครั้ง ในส่วนตัวผมจะคำนึงถึงการเล่นในแต่ละโชว์ในแต่ละเพลงมากกว่าว่าโทน snare ที่ผมใช้อยู่เหมาะกับเพลงนั้นๆที่กำลังจะเล่นหรือไม่นะครับ ใครที่ลองทำตามวิธีที่ผมแนะนำแล้วยังทำไม่ได้ แนะนำให้ทำซ้ำนะครับ โดยการคลายแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับทำเรื่อยๆแล้วเราจะเกิดความเคยชินแล้วก็เป็นการฝึก ใช้หูของเราในการฟัง พอเราทำบ่อยๆเราจะฟังออกเองว่าถ้าเราอยากได้โทนนี้เราควรตึงในระดับเท่าไหนนะครับ ก็เป็นการฝึกการฟังฝึกการ ear training เสียงไปในตัวนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถกำหนดได้นั่นเองว่าถ้าเราอยากได้เสียง snare แบบไหนเราก็จะทำการจูน snare เป็นโทนแบบนั้นนั่นเองนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการจูนหนังบนหนังล่างนะครับ เป็นวิธีการที่เชื่อว่าหลายคนคงรู้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามี มือกลองหลายท่านแนะนำมานะครับ โดย ในการจูน snare นะครับ หนังบนจะเป็นตัวกำหนดโทนหรือว่า pitch ของเสียงนั่นเอง เพื่อให้มีความสูงต่ำตามความต้องการนะครับ ส่วนหนังล่าง จะเป็นการกำหนดหางของเสียงกลอง snare ของเรานั่นเองนะครับ ว่าจะให้ snare ของเรามีความกระชับ หรือว่ามีความกังวานมากน้อยเพียงใดนะครับ โดยถ้า หนังหย่อนนะครับ เสียง snare จะค่อนข้างมีความกระชับตรงข้ามกันนะครับ เมื่อหนังล่างตึงนะครับ เสียง snare จะค่อนข้างมีความ กังวาน แล้วก็ attack ที่เยอะขึ้นนะครับ มีความพุ่งออกมาจาก หนังล่างของ snare นั่นเองนะครับ ในส่วนของ snare แต่ละใบก็จะมีโทนแล้วก็ character ที่อยากให้เราคำนึงส่วนนั้นด้วยนะครับ นอกเหนือจากการจูนหนังหนัง และก็อีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลก็คือหนังของ snare นั่นเองนะครับ ถ้าหนัง snare มีความสมบูรณ์ เสียงที่ได้จากโทน snare จะค่อนข้างชัดจูนได้ง่ายขึ้นมากกว่าหนัง snare ที่อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์หรือว่านานแล้วนั่นเองนะครับ อยากให้เรา สังเกตแล้วก็ดูในส่วนของตรงนั้นด้วยนะครับ ในส่วนของหนังล่างเราสังเกตได้ง่ายๆจากขอบของหนังนะครับ ว่ามีความยืดมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าเกิดว่าหนังล่าง snare ของเรามีสภาพที่ค่อนข้างยืดจนเกินไปก็ควรแก่การเปลี่ยนนะครับ วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงของ snare จะค่อนข้างแห้งกระชับมากจนเกินไปจนไม่มีตัวนะครับ ไม่มีตัวที่ออกมาจากเนื้อเสียงนั่นเอง ส่วนของหนังบนเราจะสังเกตจาก overtone ของหนังเป็นหลักแล้วก็ attack ที่เราตีลงไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ